ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูรถหน้าร้านกันบ้างนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ใจกลางเมืองชลบุรีนะคะ ที่นี่มาพร้อมกับรถสวยๆ คัดคุณภาพ พร้อมส่งให้เพื่อนๆทั่วประเทศเลยค่ะ อยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้างพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้นะ วันนี้พามาดูรถครอบครัวที่หน้าร้านกันเพื่อนๆค่ะ รถสวยๆ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ คันนี้เป็น Toyota Fortuner 2.4V รถปี 2021 นะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนวันนี้ใช้เงินออกรถ0 บาท จบทุกอย่าง ไม่ว่าจะซื้อสด เทิร์นรถ หรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ดูแลให้หมดเลยค่ะ กับแพ็กเกจนะคะ ที่ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบขัดเคลือบสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แบตเตอรี่ใหม่ยางใหม่นะคะนี่รถสวยๆนะคะ พร้อมส่งให้ทั่วไทยเพื่อนค่ะคันนี้นะคะ Fortuner 2.4 ขับ 2 รถปี 2021 ไมล์วิ่งไป 40,000 โลค่ะ ได้รถโฉมใหม่ Minor Change กระจังหน้าสีดำ ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ Daylight มาให้แล้วนะคะ ดีไซน์แบบใหม่เลยค่ะ เซ็นเซอร์เข้ามุมไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ และนี่คือล้อที่เป็นล้อเดิมเลยนะคะ เดิมศูนย์เดิมโรงงานนะคะ นี่คือล้อที่เป็นล้ออัลลอยนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีๆ Bridgestone ปีใหม่ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกด้วยค่ะ มือจับโครเมียมแบบนี้มาให้เพื่อนๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ นี่คือ Fortuner 2.4 นะคะ เป็นรุ่นย่อยตัว V เซ็นเซอร์หลังกล้องหลังมีมาให้ไฟท้าย LED รถสีขาวหลังคาดำตรงสเปคเพื่อนๆหลายคนเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ประตูท้ายเปิดปิดระบบไฟฟ้าด้วยค่ะ แตะปุ่มยางนะคะ ดันขึ้นแบบนี้เลยค่ะสำหรับภายในนะคะนี่ได้ชุดเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแล้วนะสำหรับโฉมใหม่ Minor Change นะคะ สีดำเย็บตะเข็บด้ายขาวนะคะ ทั้ง 7 ที่นั่งเลยค่ะ นั่งกันได้สบายนะคะ ช่องแอร์มีให้ทั่วถึงนะคะ มีไฟกลางเก๋งหน้าเก๋งท้ายเก๋งมาให้ครบเลยค่ะ และประตูนะคะ ปิดง่ายๆ ระบบไฟฟ้าตรงนี้เลย โอเคมาดูกันสำหรับภายในนะคะ นี่จะได้ชุดเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ เป็นเบาะที่ตัดเย็บ ได้ดีมากๆนะคะ งานดีสุดๆเลยนะคะ นี่ด้านหลังมีเต้าเสียบปลั๊กไฟให้ด้วยนะคะ power outlet อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับออปชันภายในที่นั่งคนขับกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับภายในนะคะนี่ชุดเบาะนะคะ เป็นชุดเบาะ สีดำนะคะ ชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้ขออนุญาตซูมเอานะคะ นี่ค่ะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2021 ไมล์วิ่งไปนะคะ 40,000 โลทุกคนคะเป็นไมล์แท้ๆเลยนะ นี่ขนาดยังไม่สตาร์ทรถยังสวยขนาดนี้ทุกคนดูสินะคะพวงมาลัย multifunction Paddle Shift Cruise Control นะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยครบครันค่ะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ระบบกระจกนะคะ ระบบไฟฟ้าด้วยเช่นกันค่ะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะ ตรงกลางนะคะ ได้จอนะคะ ที่เป็นจอทัชสกรีนแบบนี้มาให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ได้จอใหญ่เลยนะ เข้าได้ทุกระบบ FM AM AUX แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ Reverse Camera กล้องหลังดูตรงนี้ได้เลยค่ะ แอร์นะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยเพื่อนๆค่ะ ดิจิตอลแบบ กดปุ่มนะ ช่องเสียบสาย AUX USB อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็คอนโซลตรงนี้ถัดลงมาจะตกแต่งลายไม้ที่เป็นลายด้านๆ สวยมากๆ ทันสมัยสุดๆนะคะ สมชื่อที่อัปเกรดแล้วนะคะ Eco Mode Power Mode อยู่ตรงนี้นะคะ Book Service ติดรถมาให้ ภาษีพรบต่อให้กระจกตัดแสงรบกวนออโต้ด้วยนะคะ และคันนี้เป็น Fortuner 2.4 V ปี 2021 วันนี้เอาไปที่ 1,129,000 บาทนะคะประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยค่ะ วันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ 18,900 บาทนะคะ แบบฟรีดาวน์กันได้เลยค่ะ รถปีใหม่ๆ ปี 2021 ใหม่น้อยๆ วิ่งไปแค่ 40,000 โลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันนะคะ วิ่งไปน้อยมากทุกคนนะคะ วันนี้ก็ได้ให้เพื่อนๆนะคะ เป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะสำหรับใครที่อยู่ไกลนะคะ อยากได้คันนี้นะคะ ไม่มีปัญหานะ ดูแลให้ได้นะคะ ซื้อสดเทิร์นรถจากไฟแนนซ์วันนี้ใช้เงินออกรถกัน0 บาท จบทุกอย่างนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ